<laughs> สวัสดีค่ะ everyone. Hello everyone. Welcome back to today's video. Today I'm going to cut the grass because it's Saturday and there's nothing to do and the grass needs cutting. So yeah, that's it. วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเนาะ มายก็จะมาตัดหญ้าเพราะว่าหญ้านี่ยาวมาก ก็เลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่า มาทำอย่างไร นี่มายก็มีเครื่องตัดหญ้า จริงๆแล้วที่ถ้าอยู่อังกฤษนะ ทุกคนเขาก็ต้องมีเครื่องตัดหญ้าเพราะว่าทุกบ้านก็ต้องมีหญ้าใช่ไหมหญ้ายาวมากดูสิคะ ดูไม่ออกนะ แต่ว่าก็ยาว ดูไว้นะคะทุกคนภาพ before เรามาดูว่า after มันจะเป็นยังไง มันอาจจะไม่แตกต่างกันอะไรมากมายหรอก เพราะว่าก็แค่ตัดให้มันสั้นๆนะแต่ตอนนี้มันก็ดูสิ ยาว ยาวมากเลย มันไม่ได้มากหรอก ไม่ได้ตัดมาประมาณ2อาทิตย์ โอเคค่ะ ทุกคน มายก็ตัดหญ้าเสร็จแล้ว เหนื่อยมากเลย โอเค Sunny, sunny, it's very sunny แดดออก นี่ไม่ได้ไม่ได้มองวันนี้ Mom come outside to check on the progress of how I'm doing well. I'm doing really well.
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วก็จะทำอะไรกินกันนะคะทุกคน มีอะไรแบบแปลกๆพิเศษไม่ได้แปลกหรอกแต่ว่าไอแบบตั้งใจที่จะทำมานานแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวให้ดูว่าในสวนนี้เรามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น apple tree
ออกดอกเยอะแค่ไหน ลูกแอปเปิลก็ออกเท่านั้นแหละ
ออกดอกเยอะแค่ไหนก็ลูกแอปเปิลก็ออกเท่านั้นนะ ก็เยอะอยู่นะ
เยอะ
เนี่ยมันยังเป็นแบบ how is this turn into an apple? I don't know.
I got
เนี่ยมัน เกิดเนี่ยใบแบบเนี้ยดอกไม้แบบเนี้ยแล้วมันออกมาเป็นลูกแอปเปิลได้ไงอะทุกคน
I don't know. มันก็ค่อยๆ
คืองงเลย แล้วก็ another one อีกอันหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้แบบทรงแบบเตี้ย อันนี้ทรงสูงว้าย <laughs> You came so quiet.
I know, yeah. There's
Oh my God.
your
Mom,
yeah. I'm not.
I thought you saw a ghost.
It did. It just stood there like that.
Sorry, <laughs> sorry.
<laughs>
Yeah. I have not finished yet. It's still in the oven. You do the thing.
Okay.
I'll tell you when to do them. The Yorkshire pudding, yeah?
Yep.
Okay.
Bye.
Bye.
See you later.
Look like a ghost, man.
ตกใจเลยเมื่อกี้นี่หันมา
You like missing that shot later. You get that
I อาจจะเห็น capture เวลา you กรีดอยู่ I ก็งงว่า you กรีดอะไร อันนี้ว่าเห็นแบบ
ก็ไม่หันมาไงแล้วเห็นเป็นแบบอยู่ๆก็มีคนยืนอยู่คือไม่ได้ expecting
<laughs> ตกใจหมดเลย
เหมือนผีอะ
Meanwhile, at the Krusty Krab.
โอเคค่ะ แล้วก็เข้ามากันข้างในแล้วนะ แล้วก็มายก็จะทำอันนี้ก็คือคุกกี้ baking kit ที่ซื้อมาตั้งนานแล้วแหละ ซื้อมาตั้งแต่ช่วงประมาณคริสต์มาสเพราะว่าก็อยากลองทำเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นนะเขาก็จะขายแบบ baking kit อะไรแบบเนี้ย like a cute baking set ทุกปีเลย แล้วมายก็อยากรู้ว่า เฮ้ย มันคุ้มไหม มันแบบทำแล้วอร่อยไหม แต่แล้วก็มันมีอันนี้ด้วย มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ It have a frying pan, like a pan. So I thought it's really cute and I wanted to try it out to see if it's worth it and if it's nice as well. So that's what we're gonna do today. So let's do it. Oh my God เสร็จหรือยังเนอะ 12 นาทีแล้วนะ น่ากินอ่ะ หอม
Meanwhile, at the Krusty
Yeah.
Look, is that enough for now?
Yeah, babe.
Wow, what do you have
That
Try this.
here?
looks quite nice, doesn't it?
That looks very nice.
It looks
เอามาเอา
Lamb.
quite pinky.
นี่มาถ่ายนี่
นี่อ่ะให้ดูอ่ะให้ดูอ่ะ
Roast lamb today.
เป็นยังไง นี่ก็เป็นอาหารอังกฤษนะคะทุกคน นี่ก็เป็นเนื้อ เนื้ออะไร
Roast lamb เนื้อแกะ
เนื้อแกะ
นี่ของไอ
อร่อย นี่เขาก็จะมีแครอท roast potato broccoli แล้วก็ peas
เหมือนกินแต่ผักเลยเนาะเนื้อไม่ค่อย
มันกินกับผัก มันก็ healthy นะอาหารอังกฤษอะใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่ health มันก็ใช่ มันก็ healthy
เฮ้ย I'm hungry My this your thing.
With pea water. Bit better, isn't it?
นี่ ก็จะ have กับเขาเรียกว่า gravy นะคะ น่ากินมากเลยจบแล้วทุกคนแพนอันเนี้ยคุกกี้มันออกมาเหมือนกับแพนเค้กเลย
What about no?
I คิดว่า I fail.
Oh,
It went wrong, I think.
did it? It looks alright. What is it?
It's supposed to be a cookie. <laughs> Here you go.
Oh, that's the cookie you're on about.
Yeah, the one, the baking kit. <laughs> It's not a cookie.
And cookies supposed to be like crumbly.
Yeah.
My it wet.
กินอร่อย
I'm scared.
กินได้
My it wet. Look, you not even taste, but you get let me taste it.
I กินแล้ว
กินเท่าไหร่วะ
มันล้นออกมา
My not cooking underneath.
มันไม่คุกได้ไง เนี่ยกินให้ดู
อ่ะ
อายุกินเลย
เอาอยู่กับกล้อง อ่ะ ชิม อยู่ชิมก่อนเพื่อความแน่ใจ
อืมอร่อย Yes, nice. อ่ะมันไม่ใช่ you ไม่ได้ตักคุกกี้เลย เดี๋ยวเอาใหม่ตักคุกกี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ M&M อืม อย่างนั้นแหละ เห็นไหม I think it's like a cake.
เดี๋ยว โอ้โห ดูเนื้อ
อือหือไม่น่ากินเลย <laughs> ยังไม่ได้กินเลย <laughs> What? Explain.
Not nice.
<laughs>
โอ
You're gonna be sick.
้
No,
not good.
not good. Can I try a piece?
Yeah.
Okay, I'll have that one.
Yeah, M&M.
<laughs>
Try this one.
Quite nice that one. We'll smell it first.
Try this.
Oh.
It's just like I think
What is that? What is it?
it wet. It's supposed to be harder a bit.
Cookie.
What?
This is pancake.
Cookie.
This is not cookie.
Oh, okay.
This is pancake.
<laughs>
This is pancake ไหม
This is not cookie. This is a pancake.
This is a pancake.
Dear me. <coughs>
อะไร
Not cook it เละมันเป็นน้ำมัน มันเป็นแบบ butter. I noticed you put that
อืม ใช่
light butter
wrong butter
and it's soft, it runny like a water, so that's why you got this texture.
And it สรุปแล้วไม่ work
Fail ค่ะ
อย่า
Fail ค่ะ
สรุปแล้วคุกกี้ที่ทำนี่ก็ fail คืออย่าหาซื้อมาทำกินเลยเพราะว่ามันเสียเวลานะคะทุกคน ถ้าอยากกินคุกกี้ไปซื้อมาเลยแค่1
ซื้อเขา ถูก
ปอนด์แล้วก็ได้ทั้งสี่อันอันนี้ไอคิดว่าน่าประมาณ5 ปอนด์มั้งหรือ6 ปอนด์ที่มันเป็นแบบ
ๆ เออ
gift set อะเสียเวลาทำจริง
fail
แล้วถ้าแบบทำไม่เป็นจริงๆนะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ถูก
เสียตังค์แล้วก็ไม่ได้กินอีก
เสียเวลา
ใช่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้
เสียตังค์เสียเวลาเสียอารมณ์
เซ็งเป็ด
เซ็งเป็ด อยู่ไปเอาเซ็งเป็ดมาจากไหนอีก
What is เซ็งเป็ด What is เซ็งเป็ด
เซ็งเป็ดก็แบบ
เซ็งไงเซ็งแล้วก็แบบเออเป็ด
เซ็งเป็ดก็แบบ อ๋อ it's not work เซ็งเป็ดก็คือแบบว่า
ก็เป็นเป็ดไงก็ทำหน้าแบบเซ็งเป็ด โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
อี อีอีอี
อะไร เจ็บมือ
That sound อีอีอีเซ็งเป็ด โอเคค่ะทุกคน
ไองงกับไองงเว้ย you เมาอ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะก็ตัดหญ้า
โอ้ยใหญ่กว่าหน้าอีกแก้วนี่ด้วย
อันนี้จิน แล้วก็ you อัปโหลดอะไรมาบ้าง you มีอะไรแบบ new content อะไรมา
New content หรอ
ไหม
ไม่มีเลยนะ
โอ้แล้วอัปเดตนะทุกคน
มีอยู่ เออ มันจะมีอยู่
ตอนนี้ก็เขาก็เลิกล็อกดาวน์แล้วเนาะ
ต้อง รอติดตาม Oh yes,
ใช่ไหม
now England เริ่มล็อกดาวน์ I'm go back to work, so thank God, otherwise I gonna be moaning with you.
ใช่
So I'm back to work ก็คือทำงานได้แล้ว
ไม่หรอก ใช
แล้วก็
่
26 นี่ก็คงจะมี garden outside พวกคาเฟ่ร้านอาหารเปิดข้างนอก
วันที่26
วันที่ 26 ก็คืออาทิตย์หน้านั่งได้ข้างนอก
on the 26
แต่ว่านั่งข้างในร้านยังไม่ได้
ใช่
ข้างในร้านก็คงจะวันที่ 17 พฤษภา
เมนาเมษา
17 of May เมนาเมษา yeah, 17, so not won't be long, won't be long because we in the positive vibe, good weather, nice good weather.
แต่ก็
Shop เชิบ open หมดแล้ว all the shop is open.
ใช่
ร้านขายของขายเสื้อผ้าร้านอะไรเปิดค่ะ
เปิด อุ๊ยเมื่อไหร่เราจะได้ไป
เปิด มันไม่นี่ไงถ้าเราไปที่นู้นอ่ะ
อืม
ที่เดิมอ่ะ
อืม
อยู่เข้าใจใช่ไหมว่าที่ไหน
อืม
มันไม่มีร้านอาหารเปิดไงก็ call in ว่าคำหาอะไรก็ไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้เปิดก็เลยไปไม่ได้
อ๋อเซ็งเป็ด เซ็งเซ็งใช่
ต่อให้เขา open late นะบอสตัน พาร์ค
take away ไงซูชิอ่ะ
เอ้ย ถ้าเขาเปิด take away ก็ซื้อได้ ซื้อกลับบ้าน
เขา ไอ้แค่ว่าเปิดนะ
you ต้อง search ร้านว่ามีไหมแล้วเราก็ซื้อกลับบ้านไง
ก็แค่ไปปุ๊บปุ๊บเขาก็เอาออกมายื่นให้
อ่ะ โอเคค่ะ มันจะมี
ใช่
upcoming แน่นอนอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะว่าอีกไม่นานเกินรอก็
ใช่แล้ว
hopefully will be back to normal.
แล้วอาทิตย์หน้าเราจะไป เราจะไปเดินอีกปะหรือว่า
ไปค่ะอาทิตย์หน้าไปค่ะ
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วที่อัปโหลดไปอ่ะ ก็คือเดินไม่ถึงครึ่งเลย
ไม่สำเร็จค่ะ fail ค่ะ
เดินไม่ถึงครึ่ง ก็เลยเดี๋ยวเราจะไปลองเดินให้รอบ lake อันนั้นเลยนะคะทุกคน
Yeah เนาะอาทิตย์ห่น้า
ใช
we gonna make it, we gonna have to make it, we will fight.
เราต้องสู้
อือฮึ
เราไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ได้
โอ้โห แต่ว่าเราคิดว่าเราเดินมานานแต่ว่าเดินไปไม่ได้ไกลเลย
ไม่ได้ไอต้องลดความอ้วนเพราะว่ามันมีงานแต่งงานมา
อ๋อ
ต้องลดความอ้วนให้ได้ โอเคนะคะ
ใช่โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ Thank you for watching and don't forget to
อุ๊ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ยาแม่ยา
อ๋อใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็
subscribe
ถ้ามีเวลาเยอะ
ดิ้ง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 อย่าลืมเลย ดิ้ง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 สำคัญมาก important ดิ้ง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 
ใช่กดกระดิ่ง
so you not miss out new video upload.
ใช่ อัปโหลดทุกวันจันทร์อังคารศุกร์เสาร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์นะคะทุกคน
<laughs> จะบอกว่าจะ say once a week, that's it.
ใช่ ไม่ใช่
Watch out.
แค่ทุกวันอาทิตย์เท่านั้นนะ ตอนเช้าเพราะว่าไปอังกฤษมาก็จะถ่ายวันเสาร์ก็เป็นวันที่หยุดใช่ไหมก็จะถ่ายทำวันนี้เลยแล้วก็edit แล้วก็โพสต์ไปเลย
ถูกต้องนะคะ
ใช่ ก็แต่บางครั้งอาจจะอัปโหลด late หน่อยเพราะว่าอาจจะแบบยุ่งก็ได้แต่ว่างั้นแหละ
โอเคค่ะ
โอเคบ๊ายบาย